โดนลองวิจารณ์แล้วอาจารย์เชื่ออาจารย์ ฮะ
วิชาที่มีอยู่งัดออกมาเลย
พื้นๆก็พอแล้ว
ไดตัวนี้สวยนะได
ฮะ
ไดตัวนี้สวยนะ
ได้เหรอ
อืม
ไม่รู้ของใครนะ
อืม
อาจารย์เตี้ยมีอะไรไหมมีอะไรขาดเหลือไหมเบิกได้นะ ยกเว้นอย่างเดียว
อืม
ก็บอกว่ายกเว้นอย่างเดียวที่ห้ามเบิก กลัวยางไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
ฮะ ใช่ไหมพี่
ใช่
กลัวยางเนี่ย มันเป่าง่ายจริงๆนะพี่นะพูดถึงนะพี่ตัวนี้นะ
อืม
เคยติดแล้วแต่ยังไม่เคยเป่าเลยเนี่ย มันก็ไม่ยากนะ
ถึงว่า
ยาวไหม
ยาวยาว ดูตรงปลายไดแต่ว่าอย่าไปดูตรง หน้าคนเป่านะ ใช่ไหม
อยู่ตรงปลายใดก็พอหน้าคนเป่า เริ่มร้อน เหงื่อเริ่มมา ใช่ไหมจาน ฮะ
ขอคำอธิบายสั้นๆ3คำ3ประโยค
ร้อนจริง
ในการเป่านั้นอธิบายให้ฟังหน่อย
ไม่รู้ดิ
กำแล้วไหมล่ะ
อะ
แต่ว่า ไม่ต้องพูดให้ดูเอา ไม่ต้องพูดไม่ต้องถาม
ไอ้ดูเอา
ทำตามอย่างเดียว ใช่ไหม
ถูกต้อง
อย่าพูดเยอะเก็บคอ เพราะว่างานนี้ไม่ได้ใช้คำพูดใช่ไหม
สอนไม่เป็นด้วย
ใช้แค่พฤติกรรมแล้วก็ทำตามนะ ถ้าอยากทำได้ก็ ทำตามที่ดูตามรูปตามวิดีโอ ไม่ต้องพูดเยอะ ในบานหน้าก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจากการเป่าฟิล์มของ ช่างหม่อง แห่งจังหวัดตรัง ได้มาพบเจอกันที่ แถวบางแค พบรักกันที่บางแคครับ
โดยการชักชวนของเพื่อนเฒ่าแก่
จาก เพื่อนเฒ่าแก่ไม่ยอมมา ก็ได้มาเจอกับช่างที่มีฝีมือ ถึงประสบการณ์จะไม่มากแต่ว่าความชำนาญค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเปรียบเทียบกับช่างที่ประสบการณ์ 20 ปีก็ ทิ้งกันไม่ห่างครับ นี่ก็เรียบร้อยครับกับการเป่าฟิล์มครับก็จะตัด เอาเข้าไปติดตั้ง ที่ด้านใน
เสร็จหรือยังอาจารย์
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ